สวัสดีเจ้า สวัสดียามเช้านะเจ้า กลับมาไม่ทันนะคะ เปิ้นเก็บกั๋นตะวาเมื่อแลงนะเจ้า อันนี้ก็ อ่า เปิ้นฮ้องอย่างปงซอนะ ปงทีหลังนะเจ้า อันนี้ก็เก็บได้เป๋นหม้อนะ ล่อนจ้อนแล้วค่ะ คือตัดแต่งกิ่งเนาะ เก็บกั๋นหนทีกับปี๋หน้านะเจ้า อันนี้ค่ะ หน้าต๋าผักฮี้หรือผักเหือดเนาะ อันนี้ก็ผักฮี้ขาว ก็เดี๋ยวอันจะพาไปแอ่วก๋างต้งนะ ไร่ข้าวโพดหวานนะเจ้า มาดูบรรยากาศทางเหนือช่วงนี้เป๋นจาใดพ่องนะเจ้า ไป อากาศสดชื่นนะคะ ยืนอยู่ทุ่งข้าวโพดหวานนะจ๊ะ อันนี้ก็แก่ใก้จะเก็บแล้วนะจ๊ะ เพราะว่าอันนี้เปิ้นฮ้องว่าหมุยมันดำแล้วเนาะ อันนี้เป๋นข้าวโพดหวานนะเจ้า เปิ้นเก็บดิบนะเจ้า บ่ได้เก็บแห้งเนาะ ถ้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยก็เก็บแห้งนะเจ้า โอ้ย เสมือนอากาศสดชื่นนะเจ้า แต่ดูข้างบน ช่วงนี้อากาศบนดอยต๋อนเจ๊า สิบแปด องศานะ เย็นก่ำลังดีนะเจ้า คือบ่หนาวเหน็บนะ มันจะมีเป๋นบางช่วงนะ สิบเจ็ด สิบแปด องศาก็จริงนะ มันจะ พอสายๆ มันจะหนาวเหน็บนะ แต่วันนี้กลับเปิ้นฮ้องว่าเย็นๆ นะ เย็นสบายนะ แต่ก็สูดอากาศแบบเต็มปอดไปเลย อันนี้บ่ใจ้หมอก เอ้ย อันนี้บ่ใจ้เหมยนะคะ คือหมอกนะ หมอก พี เอ็ม สองจุดห้า นะ มาแล้วนะ บนดอยก็มีผลกระทบเหมือนกั๋นนะเจ้า เนี่ย แต่ว่าปิ๊กมานะเจ้า อันอยู่ข้างบนเนาะ อันบินมา มองไม่เห็นพื้นราบเลยอะ มืดตึ๊บนะคะ ก็เป็นอย่างนี้ทุกปีเนาะ ดูพระอาทิตย์ดิ พระอาทิตย์เป็นสีแดงสวยเลยนะ ปีที่แล้วนี่มองไม่เห็นพระอาทิตย์เป็นเดือนเลยนะ มองเห็นเรื่อยๆ เรื่อยๆ นะคะ แต่แสงสว่างมันก็มีอยู่แล้วเนาะ แต่คือว่าควันนะคะ ปิดพระอาทิตย์หมดเลย อันนี้ยังบางๆ อยู่นะจ๊ะ เพราะว่าตอนนี้อยู่ประมาณ สองร้อย กว่านะคะ อ่า ยังบ่ถึงคันต๋า ยังบ่ถึงคันจมูกเนาะ เพราะว่าอาจจะพื้นที่ตี้อันอยู่เนี่ย มันก็มีต้นไม้เยอะเนาะ มันก็สามารถกรองอากาศไปได้เยอะพอสมควรนะคะ แต่ผลกระทบมีก็มีนะคะ สำหรับคนเป๋นภูมิแพ้ <laughs> มีผลกระทบแน่นอนนะ ภูมิแพ้อากาศอย่างอันนี้ก็ยัง ยัง ยัง ตอนนี้ยังโอเคอยู่นะเจ้า ยังบ่นักหนานะ ถ้าช่วงตี้หนักๆ เนี่ยจะคันหู คันต๋า คันจมูก แล้วหายใจบ่ออกนะ เพราะว่าอาจจะแพ้อากาศ แต่ถามว่าฝุ่น อ่า บ่เต้าใดนะเจ้า อันนี้จะบ่แพ้ฝุ่น บ่แพ้ควันบุหรี่นะเจ้า บ่แพ้ละอองเกสรดอกไม้ต่างๆ นานาเนี่ยบ่แพ้ แต่แพ้อากาศ อากาศเย็นเนี่ยอันบ่ชอบเลย ร่างกายอันบ่สู้เย็นนะคะ บ่สู้เย็น บ่สู้ฮ้อน บ่สู้ฝน นี่คือภูมิแพ้อากาศนะคะ ถ้าจะพามุดเข้าไปนะ มันกายนะ ใบมันกาย มันแก่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาดูบริเวณโดยรอบๆ นะเจ้า เดี๋ยวประมาณสัก น่าจะบ่เกินหนึ่งอาทิตย์ก็เก็บแล้วนะเจ้า เพราะว่าอันเนี้ยมันแก่เต็มที่นะ แก่คือแก่อะหยังก็ แก่พอเก็บนะเจ้า บ่ได้แก่แก่แด่นะ อันนี้น่าจะสองสามวัน แต่เวลาเปิ้นเก็บอะ เปิ้นจะเก็บประมาณตีสามตีสี่นะ คืออันก็ตื่นมาผ่อเปิ้นเก็บบ่ตันนะเจ้า ก่อนตี้เปิ้นจะเก็บ เปิ้นจะฟันต้นก่อน ฟันต้นต้นต้นให้เหลือแต่ตอและหัวนะจ๊ะ เวลาเก็บมันจะหักพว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 กนะคะ อันนี้กับบรรยากาศยามเช้านะเจ้าจริงๆมันก็น่าจะสดชื่นเนาะ อ่า ถ้าสูดเต็มปอดก็คือสูด พี เอ็ม สองจุดห้า เต็มปอดนะคะ อ่า อนาคตข้างหน้านะ อ่า โรคปอดเอย โรคหลอดลมเอย โรคมะเร็งเอยเนี่ยก็ไม่รู้ได้นะคะ ก็ไม่เป็นไรไม่ใช่เราคนเดียวเนาะ ตายหมู่ <laughs> ไอเดียอาจจะถ่ายบริเวณโดยรอบๆเพื่อพอนะเจ้า อ่า ทุกคนเห็นพระอาทิตย์นั่นไหมแดงสิงหิง เห็นแค่นี้แหละค่ะเพื่อนๆ <laughs> เพราะว่าหมอกควันมันปิดหมดเนาะ อันนี้ยามเช้าแต่โชคดีก็คือบนดอยมันยังมีอากาศเย็นนะเจ้า แต่ถามอากาศบริสุทธิ์ไหมตอบว่าไม่นะคะ ดูสิ มันคล้ายๆเหมยอุ้มเหมยอุ้มนะคะ ขยับมานิดหน่อยนะคะ ด้วยความที่แบบกล้องอะนะคะ ตั้งกล้องมันฝืดแล้วนะคะ เพื่อนๆมันอาจจะกระตุกนิดหนึ่งนะคะ ถ้าอันหมุนนะคะ ไม่ได้ใช้อะค่ะ <laughs> มันเลยฝืดอ่าตรงนี้เป็นดอยน้ำโมนะคะ อ่า ต้นซักเนาะ ก็คือใบมันร่วงหมดแล้วเจ้าก็เหลือต้นไม้แบบล้องคองแข็งนะคะ เดี๋ยวอีกสักประมาณสักสองเดือนนะคะ แบบเขียวเชื้ออุ่มนะคะ อันนี้บรรยากาศยามเช้านะ เสมือนว่าสดชื่นนะคะ แต่อากาศเย็นสดชื่นอยู่นะเจ้า แต่อากาศอาจจะแบบสดชื่นเนาะ มันจะอากาศแบบนี้มันจะมีผลกระทบกับ คนเป็นภูมิแพ้ คนเป็นโรคปอดนะ คนที่แบบเกี่ยวกับระบบหายใจนะคะ มันจะมีปัญหานะคะ ส่วนของอันนี้ก็คือฝุ่นบ่ค่อยมีผลกระทบกับชีวิตอันเท่าใดนะจ๊ะ เพราะอันบ่ได้แพ้ฝุ่นบ่แพ้ละอองเกสรนะจ๊ะ บางคนนะคะแพ้ละอองเกสรนี่ก็คือแบบบ่ได้เลยนะจ๊ะ อย่างดอกเสีย อ่ะหายใจบ่ออกเลยเนาะ คนที่แพ้แบบเกสรดอกไม้ แต่อันบ่เป็นอย่างอันแพ้อากาศนะ อากาศหนาว อากาศเย็น อากาศร้อนมีผลนะ แต่ส่วนใหญ่อากาศเย็นจะมีผลกับอันมากกว่านะคะ เนี่ยเหมยอุเบยอุ้มนะจ๊ะ เหมย พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ แต่ถามว่ามันหายใจสะดวกก็ก็ต้องตอบคำว่าบ่ค่อยสะดวกนะคะ มันคือหายใจไม่ได้โล่งนะคะโอ้ย ถ้าอันมือถ่ายมันก็จะสั่นเนาะ แต่ถ้าใช้กล้องมันจะฝืดจักหน่อย <laughs> เดี๋ยวใส่สายเดี๋ยวจะปลาไปพอแมงข้าวตอกมันใหญ่มันน้อยนะ มันตัวใหญ่เขายับมาคั่วเลยนะ เออ แต่ถ้ามันน้อยเอาไว้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวไปอัปเดตดูว่า อ่าแมงข้าวตอกตัวน้อยตัวใหญ่นะจ๊ะ อ่าคลิปนี้ก็เอาบรรยากาศยามเช้าบนดอยมาฝากว่าดอยเจียงใหม่ช่วงนี้เป็นจะได้นะจ๊ะ จ้าเอ๋อ้วนอ้วนตามหา <laughs> เจ้าอ้วนไม่เจออันสองสามวันมันตามหานะคะ เอ่ออุไปถึงไหนละเออ อากาศในเมืองจะหนักกว่าต่างจังหวัดนะเจ้า เพราะว่า เออ อากาศในเมืองมันจะหนักกว่าต่างอำเภอแต่อันอยู่ต่างอำเภอเนาะขนาดต่างอำเภอจะเป็นซี่นะในเมืองหนักหนานะเจ้า เพราะว่า อ่า ถ้าแบบมีเครื่องกรองอากาศนะเจ้า มันจะหนักเนาะมันมีต้นไม้เนาะ อย่างบ้านอันเนี้ยมันยังมีต้นไม้ใบหญ้าซับอากาศอยู่นะเจ้า อันนี้ค่ะ บรรยากาศยามเช้านะเจ้าอ้วนพามาตามกลับบ้านแล้วค่ะ ไม่เจอดูสามวัน ปุ้มปุ้ย ปุ้ย มานี่กลับบ้านปะโอเคเจ้า เจ้าดีกะบรรยากาศเดี๋ยวดีมาฝากดอปุ้ยปะกลับบ้านเร็ว ปุ้ยกลับบ้านปะกลับบ้านเร็ว เจอหลายวันอ้าโอ้ไม่เจอหลายวันคิดถึงเหรอคิดถึงเหรออันนี้แม่มันอันนี้ลูกมัน ไม่เจออันสามวันคิดถึงนะคะ โอเคเจ้า เดี๋ยวเจ้านี้กะบรรยากาศจะอินมาฝากนะ เดี๋ยวสายๆจะปาไปขอแมงข้าวตอกนะเจ้าอัปเดตดูว่ามันตัวใหญ่ตัวน้อยนะ ถ้ามันตัวใหญ่ก็ยับมาคั่วกันนะเจ้า แต่ถ้ามันตัวน้อยก็ปล่อยไปก่อนนะเจ้าอ่ะเดี๋ยวไปดูแม่ทำกับข้าวกับป่าเจ้าบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ